สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราคุยเรื่องหนังสือกันอยู่เนาะ
คุยเรื่องหนังสือกันอยู่ครับ
เอาใหม่นะเอาใหม่มีชื่อเขียนอยู่ที่หน้าปกใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะ โจโจ้ว่าไง
ดูว่าจะซื้อได้ป่ะครับ ซื้อมากี่บาท
ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้
เดี๋ยวขอดูของคุณยายก่อนเผื่อมีน้ำปกเพียเกี่ยวว่ากี่บาท จะได้ไปซื้อ
อืมอืม ก็ถ้าไม่ซื้อก็เอาเล่มนั้นก็ได้แต่ว่ามีชื่ออยู่เราก็เอากระดาษปิดก็ได้
ครู ครู
เอากระดาษสติกเกอร์ปิด
แม่เดี๋ยวโทรถามคุณวิกได้บอกว่าซื้อเอาได้ป่ะครับ
ซื้อก็ได้เขาก็บอกว่าได้
ซื้อเอา ได้ป่ะครับ
ได้แต่ว่ามันเปลืองตังค์ไง
เหรอ
เล่มที่บ้านมีก็ถามไปถามคุณวิกว่าเล่มที่บ้านของโจโจ้มี
ขอยืมคุณยายอันใหม่ได้ไหม
ไม่มีคุณยายก็มีอันเก่า เล่มเก่า
หรอทำไมคุณยายให้จูมาสองปหนึ่งปสองเลย
ใช่
ซื้อใหม่ได้ปะ
มีตังค์ปะล่ะ
ไปยืมหรือว่าไปยืมที่ห้องสมุดได้ปะ ป้าเก๋ไหม
ป้าเก๋ไม่มีป้าเก๋สอบปหก
ป้าเอ็มนะ
ป้าเอ็มก็ไม่มี
หรอ
ค่ะ
ห้องสมุดแม่ครับ
ก็ของโจ้มีแต่ว่าแค่เป็นชื่อเปลี่ยนชื่อเองอะอย่าเอากระดาษปิดเป็น
เอาลิปผิด
โจโจ้อะ
อันลิป
ลิขิตก็ได้ เอาไหม
ไม่เอาอะ
ลิขิตโจ้มีอะเป็นแถบๆอะ
แม่จะอยากเอาเป็นใสๆอะแบบใสๆ
แบบใสๆก็ได้ทั้งหมด
เอาที่ปิดเลยอะ อ๋อเอาชื่อทับมันเลขที่สี่ก็ติดไว้อะ
ใช่ใช่
เลขที่สี่ก็เป็นเลขที่สี่ออกมาแล้วก็ติดตรง
เอาไหม อ่าเดี๋ยวทำให้
ที่สองทับไว้อะ
ใช่ค่ะ
ข้างบนนั้นอะแล้วปยลก็บสกับแก้วบนห้า
ใช่
ได้ด้วย
เอาไหมได้ไหม
เออ
โอเค โอเค
แต่
จะได้ประหยัดตังค์เอาตังค์ไปซื้อขนม
เพื่อนเขาจะมีเป็นเลขที่อะครับ
เอาเจ้าก็ใส่เลขที่ไปดิ
ใช่ ไม่รู้เข้าใจ แล้วเพื่อนจะเห็นเหรอครับ
เห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนี่
เพื่อนจะฟ้องคุณเปล่า
ก็ครูบอกได้อะฟ้องแล้วไงอะ
แล้วเพื่อนได้ยินป่ะครับ
ไม่เป็นไร
ฮะ
ฟ้องก็ไม่เป็นไรบอกอะไม่เห็นเป็นไรเลยบอก
ครูไม่คุยกับคุณนิดแล้วด้วยเหรอครับ
ใช่
ว่าได้ แต่จะไม่มีหลักฐานเลยครับ
อ่ะก็คุยกัน
จะไม่เห็นมีหลักฐานเลยครับ แล้วหลักฐานอยู่ไหนเจ้าก็ถามครับ
คุยกันเมื่อวาน
อ๋อในไลน์
อืม เอาใส่ให้ดีค่ะเดี๋ยว
แม่ทำไมมันสั้นนะครับ
เออนั่นน่ะ
แม่ก็มันสั้นนะแม่ขยับแล้วสั้นๆนี่แม่
ทำไมมันสั่นแท้ เออ ก็มีสั่นบ้างครับ
มันก็ยังสั่นอยู่ครับ งง นี่
ท่องคำศัพท์เปล่าลูก เฮ้ย
อ๋อ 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 คุณไหมครับ พอจบตึก EP ต้องไปทำอะไรต่อครับ พอจบตึก EP ก็ต้องไปเรียนห้องธรรมดาเหรอครับ
ไม่รู้อะ
ได้เห็นเขามีห้องธรรมดาด้วยอะตรงเนี้ยตรงด้านขวาตรงเนี้ยไม่เห็นปะ ด้านขวาตรงเนี้ยที่เราเคยไปที่ครูผู้หญิงอยู่อะ
อืม
ครูเข็มอยู่ครูผู้หญิงครับ
ค่ะ
ครูเข็มหรือครูหญิงครับ
ไม่รู้
แต่เพื่อนเรียกว่าครูเข็มนะ ครูเข็ม หรือว่าครูหญิง คุณไหมครับ ที่โรงเรียนแม่ยังมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่เปล่า
ไม่มี เดี๋ยวโจมีไหม
มีครับ
อ่ะไหนทำให้ดูหน่อย
ก็ถ้าลมหายใจเข้าก็ต้องเอา มือ เอามือซ้ายไปก่อนแล้วก็ทำอย่างนี้
อืม
แล้วก็เอามือขวามาก่อนทำอย่างนี้
อืม
พอดังดอกไม้มาก็ทำอย่างนี้
อืม
ให้อยู่ระดับลงคิ้วนะตรงเนี้ย และภูผาใหญ่กว้างก็เป็นภูเขาเล็กๆแบบนี้
อ๋อร้องดิร้องดิ
ดังซ้ายน้ำสามเย็นก็สองสามครั้ง
อ้าวเริ่ม
ดังหน้าผาอากาศก็ แนบออกมาอย่างเงี้ย อย่างนี้นะ
แบบ
เอาเลยออกมาจากภูเขา เลยออกมาจากภูเขาอย่างนี้ แล้วอย่างนี้ก็ มือขวาเนี่ยเอาไปทับซ้าย
โอเค
มาทับซ้ายทำนี้แต่จะเคย เห็นโรงเรียนแม่อะ เขามีดัง ลมหายใจเข้าวันนั้นนะ
เริ่ม เอามีมั้งมีมั้งมีมั่งไม่มีมั่ง
เหรอ
เออ
ถ้าวันไหนมี ถ้าวันไหนไม่มี ถ้าวันไหน ถ้าวันไหนมันไม่มี แล้วพี่นักเรียนรู้บอกว่าทำไง
ไม่รู้อะค่ะอาโจ้ทำให้ดูหน่อย
ไม่ไปส่งบนห้องก่อนไหม
อ่ะอาโจ้ทำแล้วเดี๋ยวแม่จะไป เอาไปใช้มา one two three
พอทำภาพก็นึกในภาพในใจตามเพลง
นึก อ๋อนึกภาพในใจตามเพลง
ลมหายใจเข้า
อ่ะร้องด้วย one two three go
ลมหายใจเข้าไม่ร้องเลย ไม่ร้อง
<laughs> ร้องไม่เป็นนะ
ไม่ร้องเลย
เอาไม่เอาไม่ one two three go ลมหายใจเข้า ร้องนี้
พี่จะทำในใจ
ก็เพื่อนไม่รู้ว่ามันร้องว่าไงไง
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ดังดอกไม
ดังดอกไม้
บาน
้ แม่ลองมาได้อะ
ก็โจโจ้ต้องบอก
ภูผาใหญ่กว้างภูผาเป็นภูผาในนั่นแหละ ภูเหมือนภูเขาแหละ
อืม
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็นก็ทำท่าเหมือนน้ำสามครั้ง ดังนภาอากาศก็เลยเหมือนกับท่าตอนท่าที่สองจังหวะที่สอง
อืม
ทำอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ก็พอดังดอกไม้บานก็ทำเหมือนต้นไม้โตอย่างนี้ต้องโค้ง
อ๋อ
แม่ดู
ดูดู
เนี่ย
เออ
มัน
อืม
ดังสายน้ำสำเย็น
อ่ะ
ดังสายน้ำสำเย็น มันดังสายน้ำสำเย็นแล้วก็ขึ้นไปเป็นดอกไม้อย่างนี้ นี่แล้วก็ลงมา
อ่ะเอาแบบสมบูรณ์น่ะอ่ะไม่หยุดเลยนะ
แม่ร้องได้ปะครับ
อืมแม่กลัวจะร้องผิดอ่ะ
ไม่ร้องผิดหรอก
one two three go ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้ บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา เคลียร์เก่งมาก ใช่ไหมแม่ร้องถูกไหมคะ
ต้องร้องแบบนุ่มนุ่มนวลอะ
แล้วไม่นุ่มเหรอเมื่อกี้
นุ่ม
นุ่มไหม
นุ่ม
อ๋อต้องร้องแบบนุ่มนุ่มนุ่มนวล เอาร้องแบบล็อกไหม เอาแบบเร็วๆไหมลองไหม
พี่
เอาป่ะ one
แม่แป๊บแป๊บพี่ที่บอกพี่ที่บอกเวรประจำวันที่ยืนตรงเวทีนั่นน่ะ
เออ
พี่ประธานอะไรนั่นน่ะ
อ่ะ
พี่อะไรนั่นน่ะ
แม่ไม่รู้อ่ะ
ขอคิดก่อน
ทำไมอ่ะเขาทำไม ทำไมคะ งง เอาที่แม่จะร้องเร็วๆนะพร้อม พร้อมทีทำท่า
แบบ เราคิดว่า
หนึ่ง สอง โยไม่พร้อมเลยแม่จะร้องแล้วเนี่ย
มันก็ได้
one two three go ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน
เร็ว เร็ว
อ๋อสิทำไม่ได้แต่เร็วๆฝึกว่า ฝึกทักษะให้เร็ว one two three
ไม่เขาจะเอาแบบนุ่มนวลแบบช้า
ก็นุ่มไปแล้วเราจะลองดูว่าถ้าเร็วๆเราจะ
ๆไม่เอาแต่ที่โรงเรียนเขาแบบ
ไม่เอาเอา
ช้าๆ
อ๋อ
เพลงแบบช้า
อ่ะได้เอานุ่ม
เอาแบบเร็วๆ
one two three go ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำฉ่ำเย็นดังหน้าผาอากาศอันบางเบา
ไวเกิน ไวกว่านี้นะครับ
เอาแบบช้าช้าเยอะๆเลยไหม
เอาแบบ
แบบ slow slow ไหม
ครับ
พร้อมยัง ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง สายน้ำฉ่ำเย็น ดังน้ำผา อากาศ
ให้เห็นแม่ไม่ได้ไป
อันบางเบา จบ
ก็ลองมานะ
ค่ะ
ลม จะร้องแบบเร็วๆนะ
อ่ะ
ลมหายใจเข้าลมหายใจออกแต่ไม่บันผู้หายใจกว้างเดินสะเทือนสมดินนั่นเป็นอากาศอันบ้าเบา
<laughs> ไม่ทำท่าดู อยู่ๆก็เงียบไปคุยหน่อยสิ เพื่อนก็ไม่เห็นคุยเลย
ก็ได้ และอะไรอีก
ว้าย
และแม่แม่ลองร้องแบบดังดังนักกลัว
ไหนโจ้เล่านิทานดิอะ
เมื่อคืนนั้นจะไม่ฝันเลย
เลอ เพราะอะไร
ไม่ถึงไม่ฝันเลยครับ
ไม่ได้ทันใดนั้นเอง มีลูกหมูตัวหนึ่ง
มีลูกแกะตัวหนึ่ง
อ่ะ เดินหลงทางมา
เดินหลงทางมา
แล้วไง
ไปเจอ แม่หมูจิ้งจอก ลิ้น ไม่แขนจะขยับได้ครับ
ไม่เล่าเหรอนิทาน
มันพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ แม่ถามว่าทำไมพระอาทิตย์ขึ้นไวจัง อ๋อจะเข้าใจแล้วครับทำไมถึงมืดเพราะว่าพระอาทิตย์จะอยากกินพระจันทร์ใช่ไหมครับ
ไม่
พระอาทิตย์จะกินดวงจันทร์ใช่ไหมครับ
ไม่รู้เลย
มันเลยถึงมืด ก็ดูในนั้นมาราหูอมจันทร์น่ะคือพระ อาทิตย์จะไปอมพระจันทร์
เหรอ
ถ้าราหูอมดวงอ่ะพระจันทร์ไปอมพระอาทิตย์
<laughs> จริงอ่ะไปดูที่ไหนมาลูก
ใช่ ดูในนั้นมาป้าแมทนั่นน่ะ มาดูทีวี
อ๋อ
ดูทีวีเนี่ยราหูอมจันทร์ ทำไมพระอาทิตย์จะอมพระจันทร์นะครับ ถามครับ
ก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ เกิดการเรียงตัวของดวงจันทร์
เหรอ อ๋อดวงจันทร์จะไป
ดวงอาทิตย์และโลก มันบังกันเป็นเงาเงาบังกันไปบังกันมานะคะ
ทำไมพระอาทิตย์สั้นนะครับเป็นเปล่า
นะ
ไม่ทำไมพระอาทิตย์สั้นนะ
โจอย่าไปดูเดี๋ยวตาจะ
ไม่รู้ครับ ทำไมเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ
ใช่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ไม่ใช่ธรรมชาติอะ แล้วทำไมโจโจ้ชอบธรรมชาตินะครับ
ชอบไหม
ธรรมชาติ ธรรมชาติคือ อะไรครับ สิ่งที่เกิดมาเติบโตเหรอหรือ
สิ่งที่เกิดมาเอง
สิ่งที่เกิดมาเอง
ตามธรรมชาติ
ตาม สิ่งคือสิ่งที่เกิดมาเองตามของโลกเหรอ
ค่ะ
ตามโลกเราอะตามอากาศเหรอ
แล้วเจ้าเขียนโทรศัพท์ถูกหรือเปล่า
โทรศัพท์ถูกครับ ซาซาโอทอทหารรอ รอเรือ สอ สอสารา สอสาราสาสระอาขมลสอสาราพอพานทอทหารแล้วก็อย่างเงี้ยม้วนอย่างเงี้ย
คารัน
คารัน
อ่าฮะ
ถูกปะครับ
ถูก
โทรศัพท์ยุ่นยุ่นก็เกิดชาติของเขาโทรเป็น ศัพท์มันก็สะกดเป็นเอามาจากศัพท์ท่องศัพท์อ่ะ
เออ
ใช่ใช่ไหมครับ
เอาแล้วศัพท์วันนี้ต้องท่องไหมคำว่าอะไรอะลูก
คำว่าเมล
อือหือ
จำไม่ได้ครับ
ต้องหลายคำนะยังไม่ได้ซ้อมเลยนะครูจะสอบหรือเปล่า
เออกลัว เออ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเย็นนี้ไปซ้อมกัน
ปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ภาษาไทยจะเจ้าเขียนได้ใช่ไหมคะ
มันเขียนได้
สับปะรดเขียนไงสับปะรด
สออะบอสับบออะปะลออุดอรถ ถูกไหมครับ เอ้ย
เกรงเกรง
กกรออุงอกรุงไม่จัตวากรุงกรออีงอกจัตวากรึงกรุงกรึง
เดี๋ยวตกลงให้โจ้ตัดสินใจก่อนนะเราใช้ภาษาไทยเล่ม ที่บ้านแล้วกัน
นะ
ประหยัดตังค์ดีเอาตังค์ไปซื้อนมเซเว่นดีกว่า นะ
ใช่
ได้ต้องหลายกล่องเลย
อะไรครับ
ก็ถ้าซื้อหนังสือตังค์ก็หมดนะ มันมีอยู่แล้วเราก็เอาที่มีแหละ นะลูก
หรือว่าถ่ายเอกสารจากอันนี้เอา
ผมก็เสียตังค์อยู่ดีเอาเล่มนั้นเลยแล้วเดี๋ยวเอาตังค์ หนังสืออะ
ครูป๊อปครูป๊อปครับ
เหรอ
ป๊อป
เดี๋ยวเอาตังค์ที่จะซื้อหนังสือไปซื้อนมนะ
ที่เจ้าเกรย์แบบเมื่อกี้ ใส่เสื้อสีฟ้าเลยดิ
โอเคเปล่าเราคุยเรื่องหนังสือก่อน โจโจ้เตรียมตัวค่ะ
ไม่เต็มตัวครับ เต็มตัวครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ